ฉลองครบรอบ ห้า ปีท็อปนิว
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ลูกอมแฮก โล่งคอ โล่งใจ ทุกสี ทุกรสชาติ
ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกๆค่ำวันเสาร์เราก็เจอเจอกันนะครับ ไม่เบื่อเนอะ
โอ้ไม่เบื่อฮะ
เอ้ย
ไม่ไม่
ฮะ
คนดูอ่ะไม่เบื่อนะเราอ่ะเราไม่เบื่อหรอก
อ๋อนึก นึกว่าถามผมผมไม่เบื่อหรอก
ต้องถามคนดูสันติสุข
เออนี่จะเข้าปีที่ห้าแล้ว
ใช่ท็อปนิวนะโอ้โหแบบกระเสือกกระสนมาจนถึงห้าปีนะ
เออ ท็อปนิว โอ้กรุณาอย่าใช้คำว่ากระสึกกระสนได้ไหมฮะ
ใช้คำอะไรอ่ะท็อปนิว
มันดูอนาถายังไงไม่รู้
ใช้ใช้คำอะไรห้าปี
พังงาด
โอ้พังงาดแล้วเหรอ
พังงาด
ห้าปีนี่ผงาดเลย
เออ
ห้าปีสำหรับช่องกระแสหลักอื่นๆก็แบบโอ้โหเพิ่งถึงห้าปีมา
ทำไมมันดูนานจัง
ของเขาแบบโอ้โห เออปีหน้านะปีหน้านะปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะฮะเราก็อยู่ในบรรยากาศของ
ครับ
เอ่อช่วงปลายปีก็เป็นช่วงแห่งความรื่นเริง
อืม
ไปกินไป
อ่า
อืม
เที่ยวไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นซึ่งกำลังจะมานะฮะกรมอุตุจะบอกว่าปีนี้จะมาช้าจะหนาวน้อยกว่าก็ช่างมันเถอะนะฮะทุกทีมันก็ไม่ได้มามากมายอะไรหรอก
ครับ อ่า
<laughs> มันก็ไม่ได้หนาวอะไรมากมายขอให้เย็นๆสักนิดนึงนะครับเออวันนี้ก็เลยจะชวนท่านคุยแบบ
ครับ
เบาๆเกี่ยวกับสองงานนะฮะงานหนึ่งกำลังจะหมด อีกงานหนึ่งกำลังจะมา
อ้าว
นะครับ ก็ก็งานที่กำลังจะหมดก็คือวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วสำหรับงานมหกรรมหนังสือระดับชาติ
ครับ
อ๋
โอ
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อ เออเออ
นะฮะ
อ่า
และเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันว่าเอองานหนังสือเนี่ย เออในยุคปีพศเนี่ยทำไมจึงมีความสำคัญนะฮะ
อืม
คือที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยก็จะมีงานหนังสือเนี่ยนะฮะปีหนึ่งอยู่สองงานก็ตรงกับช่วงเด็กๆปิดเทอม
ครับ
อืมอืม
เมษายนเรียกว่างานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติแล้วก็ตุลาคมเรียกว่างานมหกรรมหนังสือระดับชาตินะครับก็วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์
ครับ
สิบเก้า ตุลาคมจะเป็นวันสุดท้ายสำหรับงานมหกรรมหนังสือระดับชาติที่อยากจะเชิญชวนให้ ไปงานหนังสือกันเพราะว่าการอ่านหนังสือเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้สูงอายุ
อืม
ครับ
ผมก็ได้สำรวจตรวจสอบแล้วนะฮะก็คิดว่าคนที่ดูรายการนะครับนะกว่าครึ่งอ่ะ
อืม อืม
หกสิบ เจ็ดสิบเผลอๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผู้สูงอายุ
ครับ
เป็นผู้สูงอายุหาวัยรุ่นดูรายการนี้ยากมากๆยิ่งกว่ายิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีก
อืม โอ้แต่มีแต่มีอยู่ เออ
นะฮะยากมากๆ
มีวัยรุ่นมาดูดูดูผมวัยรุ่นมาดูผม
ไม่เขาเขานั่งเป็นเพื่อนยาย
ใช่
นั่งดูเพื่อนยาย
ก็คือยายหรือว่าอาม่าแบบใช้ให้เปิดทีวี
เออ
เอามือถือขึ้นจอ
เออ
เด็กๆมันก็เปิดเสร็จมันก็อ่ะดูนะกง
มันจะได้นั่งเล่นเกมของมันใช่ไหม
เออมันไม่ได้ดูหรอก แต่ถ้าเกิดดูก็ขอบคุณมากนะฮะ วัยรุ่นหนุ่มสาวถ้าเกิดดูรายการนี้ขอบคุณมากหรือว่าดูช่องท็อปนิวขอบคุณมากๆนะฮะคือเรากำลังขาดแคลนมาก
เออ ฮะ
เรากำลังขาดแคลนคนดูวัย
เออ
Gen Y ลง Gen Y ขึ้นไปอ่ะ
ฮะ
นะฮะก็สำหรับผู้สูงอายุนะครับ
อืม
ก็อยากจะให้ท่าน ใช้ชีวิตในช่วงวัยเกษียณผู้สูงอายุหกสิบขึ้นอย่างมีคุณภาพอย่างมีความสุขนะครับซึ่งเราก็คงจะได้รับการตักเตือนหรือว่าได้รับข่าวคราวมาตลอดเวลาแล้วว่าคนสูงอายุที่มีคุณภาพเนี่ยมันก็ มันจะมีอยู่อะไรบ้างก็คือต้องออกกำลังกาย
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงนะไม่คือเจ็บไข้ได้ป่วยได้แต่อย่าเป็นโรคเรื้อรัง
อ่า
นะอย่าเป็นโรคเรื้อรังอย่างเช่นพวกเบาหวานความดันอย่างเงี้ยถ้าพยายามดูแลอย่าให้เป็นได้จะดีมากนะฮะก็จะเป็นคนที่มีอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพต้องหมั่นออกกำลังกายเคลื่อนไหวร่างกายแล้วก็
ครับ อืม
การเคลื่อนไหวการออกกำลังกาย ของเราเนี่ยก็ก็ทำได้ง่ายๆฮะ
อืม
ทำงานในชีวิตประจำวันก็ได้
ครับ
อืมอืม
นะหรือว่าจะจะเดินเล่นอยู่หน้าบ้านเดินเล่นในหมู่บ้านไปทักทายคนนั้นคนนี้นะหรือว่าเคลื่อนไหวแบบช้าๆ
ฮะ
นะหรือว่าจะลำมวยจีนลำไทเก๊ก
อ่า
อืม
เล่นโยคะให้สมวัยนะ
เดินแกว่งแขน
เดินแกว่งแขนใช่
ง่ายที่สุดเลย
อืม
นะฮะถ้าเดินไม่ไหวยืนแกว่งแขนก็ได้
เออก็ยังดี
ให้มันมีการเคลื่อนไหว
อืม
ในร่างกายของเรานะปลูกต้นไม้นะครับมันก็มี
อืม อืม
ที่เขาแนะนำกันก็คือว่าให้ถูกแสงแดดบ้าง
อ่
ครับ
แล้วก็หมั่นพูดคุย
า
อืม
นะฮะมี มีสังคม
มีสังคม
นะมีการไปเที่ยวนะแล้วหนึ่งในนั้นคือมีการอ่านหนังสือ
อ่านหนังสือด้วย
อ๋อ
มีการอ่านหนังสือ
เอออืม ๆ ๆ
นะฮะเอ่ออ่านหนังสือโอเคอาจจะรวมถึงการที่ท่าน อ่านไลน์ก็ได้
อ่า
อ่านโซเชียลก็ได้
เป็นตัวหนังสือใช่ไหม
เป็นตัวหนังสือเออขอให้อ่านเป็นตัวหนังสือ
ให้ได้แปลความตัวอักษรมาเป็นเรื่องราว
ใช่แต่ถ้าเกิดท่านอ่านหนังสือเป็นเล่มเนี่ยมันจะช่วยท่านมีจินตนาการ
เออ
แต่ถ้าเกิดท่านเล่นไลน์ท่านตอบท่านแชทท่านด่านักสิทธิมนุษยชนคน <laughs> อะไรเงี้ยมันมัน เออมันไม่เกิดจินตนาการ
เพราะมันมีอักษรอยู่ตัวเดียวที่เห็นพิมพ์เนี่ย่ตัวคอควายอะ
ใช หรือตัวหอหีบ
อะไร
หรือตัวหรือตัวไอตัวอีพิมพ์ไว้ก่อนเลยนะมันไม่ได้อ่านยาวๆเป็นเรื่อง
เออยาวๆหน่อย
จึงเชิญชวนให้ท่านอ่านหนังสือถ้าเกิดท่านอ่านหนังสือหรือท่านเขียนหนังสือนะท่านเขียนบันทึกประจำวันนะ นะเขียนทุกคืนก่อนนอนอันนี้จะทำให้ท่านไม่เป็นอัลไซเมอร์
อ๋อเขียนบันทึกนะ
ไม่เป็นอัลไซเมอร์ใช่นะไม่เป็นอัลไซเมอร์
เหมือนไดอารี่อะนะ
ใช่ผมจะให้ท่านดูคลิป อยู่คลิปหนึ่งเป็นคลิปของผู้สูงอายุฝรั่งเขาทำมานะลองดูคลิปนี้สั้นๆนะฮะ
ครับ อืมลืม อ่า ลืมแว่น ลืมอะไรอีก แย่ ลืมอะไรอีก ลืมแว่น ลืมแว่นอีกลืมกุญแจอีกรอบนึง ฮะ เออหมดแล้วแหละ อะไร
เข้าห้องน้ำ
<laughs>
เดินจนเข้าห้อง
ไม่ได้ไปแล้วดี เออ เอาละ น่าจะครบ ฮะ
เหนื่อย
<laughs> ไม่ไปมาละ
นั่งพักนั่งพัก
อ๋อไม่ไปแล้ว
นี่ท่านผู้ชมฮะ นี่นะฮะ ก็คือ
เดี๋ยว
เอ่อชีวิตของผู้สูงอายุ
เออหนังชีวิตจริงอะ
กว่าจะออกจากบ้าน เห็นไหมฮะ
<laughs>
เราเป็นอย่างนี้ไหมฮะ เราเป็นอย่างนี้ไหม
เออ
ก็คือ
เออ
เราก็เป็นบ้างแหละ
ลืมนั่นลืม
อืม
เออย้ำคิดย้ำทำ
เนี่ย
ใช่ๆ
บางทีเดินกลับมาเอ้ยเอาอันนั่นเอาอันนั้นเข้าตู้เย็นหรือยังนะ
เออ
เออ
ไอ้เรื่องลืมลืมแว่นตาลืมกุญแจอะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้นะ
อืม
ฮะ
เอ้ยเราเก็บไอ้นู่นหรือยังเก็บไอ้นี่หรือยังไปไปมามาพอถึงเวลาจะออกปุ๊บเกิดปวดท้องเบา อยากจะฉี่เข้าห้องน้ำนะฮะ
เข้าห้องน้ำ
เออ
วิ่งมาบางทีก็ถ่ายหนัก ก็เลยเหนื่อย
เออ
เหนื่อย เหนื่อยโดยที่แบบไปไปมาๆเนี่ย
ทำท่าจะไม่ไปแล้วเนี่ย <laughs>
แล้วก็เลยอาจจะพักสักครู่
เออ
แต่คุณป้าท่านเนี่ยนั่งตอนหลังนั่งแล้วเปิดแอร์เลยนะ
เออ ยาวอะ <laughs>
ยาวเลยตอนนี้
ท่านผู้ชมฮะ คือคนสูงอายุยิ่งถ้าเกิดอยู่คนเดียวนะ
<laughs> เออ
นะเราต้องไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
เราต้องเราต้องเอ่อไม่สับสนเราก็ต้องใช้ชีวิตช้าๆ
อืม
ครับ
และแน่นอนเราจะไม่เป็นอัลไซเมอร์ฉะนั้นจึงเชิญชวนให้ท่านพยายามอ่านหนังสือ นะพยายามอ่านหนังสือเล่มนะ
เออ ช่วยได้
อืม
ก็มีข้อมูลตัวเลข
ครับ
มาให้ท่านผู้ชมได้ เอ่อคิดดูนะฮะว่างานมหกรรมหนังสือระดับชาติเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งจัดขึ้นทุกเดือนตุลาคมนะฮะ งานสัปดาห์หนังสือหรือว่างานหนังสือที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยมีคนไปเที่ยวไปคนซื้อหนังสือเนี่ยนะ ล้านคนขึ้นนะ
อืม
ครั้งล่าสุดที่จัดเมื่อเดือนมีนาเมษาเนี่ย
โอ้โห
ช่วงสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเนี่ยมีคนไปเยือนที่งานนี้หนึ่งล้านสามแสนคน
อืม
หนึ่งล้านสามแสนคน
เยอะเหมือนกันนะ
อืมอืม
ใช่ฮะมีสี่ร้อยสำนักพิมพ์มาออกบูธทั้งหมดเก้าร้อยบูธนะครับก็แสดงว่าบางสำนักพิมพ์เนี่ยออกมากกว่าหนึ่งบูธนะครับแล้วก็มีหนังสือให้ท่านซื้อเนี่ยมากกว่าสองล้านเล่ม
อืมอืม
คือ สองล้านปกใช่ไหม
นะครับ สองล้านปก
โอ้โห
เออโอ้โฮ
และในสองล้านปกเนี่ยมีหนังสือใหม่เลยนะสองพัน
อา
ปก
โอ้โฮ ก็
พิมพ์ครั้งที่หนึ่งเลย
ก็เยอะอยู่นะ
เหรอ
นอกนั้นโอเคอาจจะเป็นหนังสือเก่า
เออ
อืม
สองพัน
นะครับหนังสือออกใหม่เนี่ย สองพัน ปกมีคนไปร่วมงานเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนยอดขายนะสี่ร้อยล้านบาทขึ้น
ครับ
เพียงแค่สิบวันของงานหนังสือนะ
อืม
อืม
อันนี้เขาเป็นตัวเลขจากเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย
เออ
ขนาดคราวที่แล้วมีเรื่องแผ่นดินไหวนะที่พม่านะ
เออ
อืม
จำได้ไหมที่ดรเอหนี
อา ๆ ๆ
หนีออกมาจากงานหนังสือ
อืม เออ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 ทางนั้นเหรอเออจำได้
ครั้งนั้นแหละ
เออ
ครั้งนั้นน่ะมีคนไปร่วมงานหนังสือไปซื้อหนังสือเนี่ยล้านสามแสนคน
มีนาป่ะ
ครับ
มีนาไง
เออมีนาคมใช่ไหม
ใช่
เออ
เออ
นะฮะ ขนาดมีแผ่นดินไหวนะเ
อืม
เออ
ขาก็เลยคิดว่างานสัปดาห์หนังสือหรือว่างานมหกรรมหนังสือเนี่ยแต่ละแต่ละครั้งเนี่ยก็ยังมีคนอ่านหนังสือในบ้านเรา
ล้านขึ้นอะ
อืม
ล้านขึ้น
เออ
นะฮะ ผมเนี่ยไปทุกปี ผมไปทุกปี
เออ
ก็ไปซื้อหนังสือเก่าบ้างไปเดินดูนู่นดูนี่นะเออก็มันมันก็มันได้สัมผัสบรรยากาศของ คนรุ่นเราอะ
ครับ
อืม
ที่ยังอ่านหนังสือที่ยังอ่านหนังสือพิมพ์
เป็นกระดาษอะสื่อกระดาษ
เป็นกระดาษเออใช่นะฮะก็มีตัวเลขออกมานะฮะมีตัวเลขออกมาว่าทุกวันนี้
กระดาษ
เออคนไทยอ่านหนังสือท่านผู้ชมฮะอ่านหนังสือต่อวันหนังสือเล่มนะ
ครับ
วันละห้าสิบสองนาที
ห้าสองนาที
โอ้โฮ
ต่อวัน
เฉลี่ยต่อคนใช่ไหม
ต่อคน
เฉลี่ยอะ เพราะจะมีบางคนไม่อ่านเลยก็มีนะ
ต่อคนต่อวันใช่ก็ถัวๆกัน
เออ
ก็ถือว่าไม่เลว
เกือบชั่วโมงนะ
ก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่
ใช่แต่เมื่อเทียบกับการอ่านหนังสือออนไลน์การเล่นมือถือ
เออ
อา
การอ่านโซเชียลการใช้มือถือเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนาทีต่อวัน
โอ้โฮ สาม เท่าอะ
สามเท่า
เออ
ร้อยห้าสิบเอ็ดนาทีสองชั่วโมงครึ่ง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
สองชั่วโมงครึ่งต่อโห เยอะนะ
เยอะไหม
เยอะ
พูดไปเล่น เฉลี่ยของเราเนี่ยอาจจะเยอะกว่านี้นะ
ของเรา
เออ
พี่ธีระอย่าทำเป็น
เยอะ
ของเราเยอะ
เล่นไป
คุณเนี่ย
ของเราเองเนี่ย
คุณเนี่ย
เออ
<laughs> ใช่
นอน
เจ็ดแปดชั่วโมงต่อวัน
<laughs>
นอนจนหล่นลงมาโดนหัว
เออนอนยังนอนยังดูเลยอ่ะ
<laughs>
เห็นไหม อันนี้คือโดยเฉลี่ยนะสองชั่วโมงกว่านะฮะแล้วก็ยอดจำหน่ายหนังสือนะครับยอดจำหน่ายหนังสือใน
เออ ครับ
ในปีนี้
อืม
ยังไม่ทันครบปีดีนะท่านผู้ชมฮะ สองหมื่นกว่าล้านบาท
โอ
อืม
ย้อดขายหนังสือนะ
อืม
นะแต่ยอดขายหนังสือเนี่ยเออซื้อจากร้านหนังสือประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ
อืม
้
ซื้อทางออนไลน์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้
แล้วก็ซื้อตามงานหนังสือประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
ใน สองหมื่น ล้านบาทเนี่ย
อืมอืม
ซื้อจากร้านหนังสือยังเยอะอยู่
อืม
โอ้แต่ก็เหลือไม่ถึงครึ่งแล้วนะ
นะยังเยอะอยู่ใช่นะฮะ
ลดลงเรื่อย
แล้วก็ทีนี้เวลาเราไปเดินห้างสรรพสินค้านะครับเราก็จะเห็นร้านหนังสือที่อยู่ในห้างสรรพสินค้านะฮะ
ๆครับ
เออมีอยู่น้อยยี่ห้อมากนะฮะ
อืมอืม
เออแล้วก็บางห้างไม่มีร้านหนังสือเลย นะแต่ถ้าเกิดท่านเข้าเซ็นทรัลท่านต้องเจอแน่ๆคือร้าน
อืม
บี ทู เอส
อ่าใช่
อ๋อบี
ของทางเครือเซ็นทรัล
ทู เอส
เออ
บี ทู เอส เนี่ยมีหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดสาขาทั่วประเทศนะฮะเขาขายได้ท่านผู้ชมฮะเขาขายได้ทั้งหมดนะ
ครับ
สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ล้านบาท
เออ
นะต่อปีนะ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ล้านบาท
ครับ
กำไรหนึ่งร้อยสองล้านบาท
อืม
เห็นไหมก็ยังถือว่าโอเคนะฮะ
ในร้านก็มีทั้งหนังสือทั้งอุปกรณ์เครื่องคงเครื่องเขียนอะไรหมด
ถูกต้อง
เครื่องเขียนเขาเยอะนะ
เออ
อืม
เออแล้วบางทีร้านหนังสือบางร้านยังมีขนมเลย
อืม
เออ
จริงๆนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ยังมีขนมเลยร้าน ซี เอ็ด นะฮะยี่ห้อเก่าแก่นะครับร้าน ซี เอ็ด เนี่ยมีหนึ่งร้อยเก้าสิบสาขานะฮะ
ครับ
ขายได้ก็หลัก สองพัน ขึ้นเหมือนกัน สองพันสิบสาม ล้านบาทนะครับ
อืม
ขาดทุนฮะ
โอ
ขาดทุน ยี่สิ้บห้า ล้าน
ขาดทุน
อืม
อ่าขาดทุน
สี่เอ็ด
นะครับร้านในอินนี่ก็ร้านใหญ่เก้าสิบหก
ครับ
สาขา ขายได้ท่านผู้ชมฮะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท
อืม
ขาดทุน ยี่สิบสอง ล้าน
อืม
ยังขาดทุน
อืมขาดทุน
อืม
เห็นไหม คิโนคุนิยะ
ฮะ
อันนี้ก็เป็นร้านดังนะอยู่ในบางห้างเท่านั้น
เออ
มีเพียงแค่สามสาขาทั่วประเทศนะฮะขายได้แปดร้อยแปดสิบหกล้าน
ฮะ ครับ
แค่สามสาขานะ
อืม อันนี้ถือว่าขายได้เยอะนะ
อืม
ขายได้เยอะมาก
หนังสือเขาแพงไง
นะฮะหนังสือก็แพงและหนังสือก็หลากหลายกำไรห้าสิบสองล้านบาท
เออ โอ้นี่กำไร
นะฮะ ร้านเอเซบุ๊กท่านผู้ชมฮะเจ็ดสิบสองสาขาอันนี้ก็มีอยู่หลายห้าง
ครับ อืม
ขายได้หกร้อยหกสิบเจ็ดล้านกำไรฮะสามสิบเก้าล้าน
อืม อืม
เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นข้อมูลมาจากนิตยสาร Marketeer
ครับ
อันนี้เป็นตัวเลขว่าในเรื่องของโลกแห่งหนังสือโลกน้ำหมึกเนี่ยยังไม่ตาย
เออธุรกิจก็ไปได้
อืม
ยังไปได้นะฮะก็ขอเชิญชวนให้ท่านได้อ่านหนังสือกันถ้าท่านกลัวเป็นอัลไซเมอร์นะฮะเวลาอ่านหนังสือแล้วเนี่ยมันจะมีจินตนาการ
ใช่
อืม
นะฮะแล้วก็ได้พริก
ใช่
ได้อ่านหนังสือนะฮะแล้วถ้าเกิดท่านเขียนหนังสือได้ก็ดี
ครับ
นะฮะอยู่ว่างๆก็เขียนหนังสือนะฮะชีวิตท่านยืนยาวอยู่แล้วนะฮะก็อ่านหนังสือเขียนหนังสือซะ
อืม
นะฮะรับรองว่าห่างไกลจากโรคเกี่ยวกับสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ไม่เป็นแน่นะครับก็เชิญชวนนะฮะวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายอันนี้
อืม
ครับ
พี่น้องจากจากต่างจังหวัดอาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าจัดขึ้นที่กรุงเทพ
เอ่อ อันนี้งานที่กำลังจะผ่านไป
ใช่
เออ
ส่วนงานที่กำลังจะมาอันนี้ท่านก็รู้จักกันดีอยู่แล้วงานกินเจ
อ๋อ
โอ้โฮ
<laughs> ก็กำลังจะเริ่มนี่
กำลังจะเริ่ม
เออ
สัปดาห์หน้า
ใช่ฮะก็บางคนก็ล้างท้องแต่วันจันทร์เลย
เออ
นะวันมะรืนนี้ก็เริ่มแล้ว
อืม
นะครับ แต่วันจริงๆก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
ตุลาคมงานกินเจปีนี้ก็ยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบเก้าตุลาคม
ครับ
นะครับก็ทุกๆช่วงเทศกาลกินเจนั้น พืชผักก็จะราคาแพงอันนี้เป็นธรรมดา อันนี้ถือเป็นเรื่องธรรมดามากยิ่งปีนี้มีปัญหาน้ำท่วมเยอะ
ครับ
นะฮะเรือกสวนไร่นาก็เสียหายฉะนั้น ผักก็เลยยิ่งมีราคาแพง
อืม
นะครับก็ ตอนหลังเนี่ย งานกินเจเทศกาลกินเจเนี่ย คนกินผมไม่แน่ใจตัวเลขนะแต่รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายในการกินเจเนี่ยมันจะมากขึ้น เพราะว่าอาหารเจ
แพงขึ้นเหรอ
แพงตามราคาผัก
แพงขึ้นด้วยแล้วก็ผมว่าคนก็กินมากขึ้นด้วยนะ
กินมากขึ้น
คือแต่กินมากขึ้นในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะครบได้ทั้งเก้าวันนะ
เออใช่
เออเขาอาจจะกินแค่บางวันบางมื้อเนี่ยแต่มีคนมากินมากขึ้นเออ
ถูกต้อง ถูกต้อง หลายๆคนกินบางมื้อ
แต่กิน
อืม
นะ
บางมื้อ
คนที่กินบางมื้อเนี่ยปรากฏว่าสำรวจแล้วเนี่ย
ครับ
คนกินเจเนี่ยกินบางมื้อ มากขึ้นทุกปีทุกปีทุกปี
เออ
คือไม่ครบทุกมื้อในสิบวัน
อืม
ครับ
ในสิบวันเนี่ยกิน
อืม
แต่แต่อาจวันนี้อาจจะกินไม่ครบวันนะ
อา
นะพรุ่งนี้อาจจะกินมื้อนึง
อืมอืมอืม
คือเป็นประเภทที่แบบอยากชิมรสชาติอาหารเจมากกว่า
เออใช่ใช่
นะฮะ เราก็ต้องยอมรับว่าอาหารเจเรามีราคาค่อนข้างแพง
อืม
นะฮะก็เลยมีการกินน้อยลงแต่ว่าหัวใจของการกินเจก็คือมันจะมีคำว่าถือศีลกินเจ
ต้องมีศีลด้วยนะ
ต้องมีศีลด้วย
ต้องถือศีลด้วยอืม
นะต้องต้องคือการกินเจมันมาจากการงดเว้นเนื้อสัตว์
เออ ครับ
อืม
ใช่ไหมมันมาจากในสมัยอดีตตำนานเขาเล่าว่ามีคณะงิ้วก็อพยพมาจาก มาจากเมืองจีนมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์และมีคณะงิ้วคณะหนึ่งเขาเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งโรงงิ้วเลยก็ไม่รู้จะยังไงดีก็เลยมีการบนบานกับ เทพเจ้าศาลเจ้าแม่ทับทิมบ้างอะไรบ้าง ว่าถ้าเกิดเอาละขอให้หายป่วยแล้วก็จะ กินเจ
อืม
ครับ
จะไม่กินเนื้อสัตว์
อืมอืม
ปรากฏว่าหาย
อืม
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่นั้นมาก็เลยคิดว่าอันนี้คงจะเป็นสิ่งที่เทพเจ้าชอบมั้ง
อืม
นะฮะ
อืม
ถ้าเกิดเราไม่กินเนื้อสัตว์ปุ๊บเราก็จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ
มันก็เลยเป็นที่มาของเทศกาลกินเจ
อ๋อ
นะฮะ
จากเริ่มตรงนี้เหรอ
จากเมตตาธรรมที่ไม่นอกจากจะไม่กินเนื้อสัตว์แล้วต้องไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วย
อืม
นะไม่เบียดเบียนสัตว์แล้วก็ต้องถือศีลอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็จะอาจบางคนก็อาจจะงด
ศีลห้า
ละเว้นของเมาศีลห้า
อืม
อันนี้ศีลห้านี่ดีที่สุดนะรวมทั้งในศีลห้าเนี่ยมีเรื่องของการงดเว้นเรื่องของกามด้วยนะ
อืมอืม
โอ้
สามีภรรยาบางคนกินเจทั้งคู่เนี่ยแยกห้องนอนนะ
ครับ
ไม่มีอะไรกันเหรอ
ไม่มีอะไรกัน
เหรอ
นะแม้ว่าเป็นจะเป็นสามีภรรยากันก็ไม่มีอะไรกัน
เหรอ
อย่าว่าแต่ไปมีกับคนอื่นเลย
อืม
นะไม่มีอะไรกันกับสามีภรรยาด้วย
อืม
อืม
อันนี้คือถือศีลจริงๆในเก้าวันสันติสุขทำไม่ได้หรอกเก้าวัน
โอ้โห
เออ เพราะว่ากินเนื้อสัตว์
อย่างอื่นด้วยแหละ
<laughs>
งดเก้าวันเนี่ยไม่ให้ไม่ให้น้ำเชื้อเคลื่อนเนี่ยโอ้ยาก
ไม่ใช่น้ำเชื้อเคลื่อน
เคลื่อนเคลื่อนทุกคืน เคลื่อนไปเคลื่อนมายิ่งตกดึกยิ่งเคลื่อนแรง
กระชอก
ก็ให้กำลังใจกันนะก็เป็นงานที่สำคัญนะครับเชิญชวนนะครับเอาละเราพักกันครู่เดียวครับ
พฤติกรรมการนอกใจเล็กๆน้อยๆหรือบางคนอาจจะเรียกว่าพฤติกรรมที่คาบเกี่ยวระหว่างความซื่อสัตย์กับการนอกใจ
โอ้โห
อ่า
เอางี้เอางี้ให้คิดก่อนสักครึ่งนาทีจะเปลี่ยนหัวข้อไหม
ฮะ ไม่เปลี่ยนเพราะว่าจะเป็นเป็นหัวข้อที่ผมจะมาถามคุณสองคน
เฮ้ยจะเปลี่ยนหัวข้อหรือเปล่า
ไม่ตอนแรกนึกว่าเป็นไมโครไฟแนนซ์อะไรเงี้ย
นี่เป็นอีกตอนนึงที่เมียคุณดูไม่ได้นะ ต้องชวนกันไปกินข้าวนอกบ้านวันเสาร์
เกิดแน่นอน แน่นอนอาหารทะเล